สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะน้อย in France นะคะ วันนี้ได้พาเพื่อนๆมานั่งตากแดดค่ะรับแดดจริงๆแล้วตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงบ่ายแล้วนะคะน้อยมานั่งตากแดดหลังจากที่น้อยไปซื้อของค่ะไปห้างสรรพสินค้าไปซื้อของใช้ของกินที่จำเป็นนะคะแล้ววันนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปิดตัวมาได้1 เดือนเป็นครั้งแรกที่น้อยออกไปซื้อของใช้นะคะ ซึ่งของใช้วันนี้ที่น้อยไปจับจ่ายวันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นของเอเชียค่ะเพราะว่าแฟนไม่ค่อยรู้จัก และของเอเชียนี้จะมีที่ห้างกาฟูเนาะห้างกาฟูบ้านเราเยอะนะคะ น้อยก็จะมาเล่าว่าไอ้การที่ช่วงวิกฤตอย่างเงี้ยแล้วน้อยไปซื้อของเนี่ยมันมีวิธีการป้องกันตัวแล้วก็ การทำตัวอย่างไงซึ่งชีวิตที่แตกต่างจากชีวิตประจำวันมากๆนะคะ อ่ะ แรกเลยน้อยออกจากบ้านไปเนี่ยน้อยก็ต้องใช้แมสนะคะแล้วก็จะมีเสื้อผ้าเสื้อคลุมตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวนี้นะคะตัวนี้ตัวในเสื้อคลุมนะคะแล้วก็ชุดที่จะใส่ไปซื้อของเนี่ยนะคะแล้วก็แมสนะ ซึ่งแมสน้อยก็ทำเองด้วยนะคะแต่น้อยจะให้ดูว่าพอไปซื้อของเสร็จเนี่ยเข้าไปในห้างนะคะเขาก็จะให้คนเนี่ยห่างกันระยะเมตรหรือ2 เมตรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็มีเจลล้างมือให้แล้วก็จะมีกระจกกั้นที่คนจ่ายตังค์เวลาเราจ่ายตังค์ก็จะมีกระจกกั้นนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถไปทำวิดีโอได้ค่ะแต่น้อยจะให้ดูว่าพอน้อยเข้าบ้านปุ๊บ นะคะน้อยก็จะถอดเสื้อผ้าชุดที่น้อยใส่เนี่ยนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> นี่ค่ะเห็นไหมเอ้ยนี่คือเสื้อคลุมข้างนอกของน้อยนะแล้วก็กางเกงตัวที่น้อยใส่ไปนะแล้วก็รองเท้านะแล้วก็จะถอดข้างนอกเลยถอดข้างนอกเลยนะแล้วก็ตากแดดเอาไว้เปลี่ยนไอ้เสื้อผ้าตัวนี้เป็นตัวข้างในแล้วก็สามารถไปใส่
ส่วนรถนะคะที่น้อยขับมาถึงบ้านแล้วนะก็จะเปิดประตู อย่างเงี้ยค่ะตากแดดเอาไว้นะคะ
แล้วก็ของใช้ที่น้อยจับที่ห้างนะคะขนาดล้างเจลแล้วนะน้อยก็ยังจะเอามา ก็กระเป๋าตังค์ใช่ไหมคะตากแดดกุญแจรถบัตร ATM แล้วก็กุญแจบ้านกุญแจเข้าบ้านนะคะแล้วก็จะตากแดดเอาไว้อย่างนี้ค่ะ นะคะเพื่อให้ฆ่าเชื้อโรคเพราะว่ายุโรปนี่เป็นเมืองหนาว ไวรัสเนี่ยจะใช้เวลามีชีวิตยืนยาวนาน แล้วน้อยก็เลือกวันที่จะไปจ่ายตลาดคือวันที่มีแดดด้วยนะคะ แม้แต่ถุงที่ใส่ของนะคะน้อยก็เอา <laughs> มาตากแดด เพื่อนเนี่ย ตากแดดไว้นะคะ เนี่ย แล้วน้อยก็มานั่งตากแดดด้วยเหมือนกัน แล้วก็ จิบน้ำมะนาวแล้วก็เพื่อนๆมะนาววิแล้ววันนี้ของที่น้อยไปซื้อมาก็เป็นผักผลไม้เอเชียนะน้อยอยากกินมากกินอาหารของเขามากๆแล้วเรารู้สึก มันเลี่ยนน่ะเราก็อยากกินอาหารของเราต้องช่วงนี้นะคะเพื่อนๆต้องกินผักผลไม้ นะคะเนี่ยแล้วก็ได้ผักมาแล้วของที่น้อยซื้อมานะคะอย่างเช่นผักผลไม้น้อยก็เอาไปล้างในน้ำส้ม แล้วก็ ของทุกอย่างที่ซื้อมาแล้วน้อยจะไม่เอาเข้าบ้านเลยน้อยจะไว้ตากแดดข้างนอกแล้วก็เช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือแอลกอฮอล์นี่ค่ะเช็ดด้วยเกาะที่กล่องมันเนี่ยเช็ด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 เสร็จเช็ดทุกชิ้นทุกขวด ขวดของเครื่องใช้อะไรก็แล้วแต่ของที่เราซื้อมาเป็นขวดเป็นกล่องอะไรเนี่ยเช็ดด้วยกระดาษน้ำยาที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะเช็ดแล้วก็พักเอาไว้ให้แอลกอฮอล์แห้งแล้วถึงจะเอาไปใส่ตู้เย็นเอาไปใส่ตู้แพ็กเกจเก็บ นะคะน้อยไม่ได้ถ่ายให้ดูน้อยไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเด็กๆเขาทำกันไม่อยาก คือไม่เด็กๆเขาไม่ ออกกล้องอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ได้มาเล่าให้ฟัง ส่วนตัวน้อยเองนะคะน้อยเข้าบ้านปุ๊บน้อยก็ เนี่ยค่ะ น้อยรู้มีอาการรู้สึกเจ็บคอมา2 วันแล้วเมื่อวานแล้วก็วันนี้ แต่ว่าน้อยก็จะ กลั้วด้วยน้ำเกลือที่คอนะคะ วันหนึ่ง2 หรือ 3 รอบน้ำเกลือกับน้ำอุ่นนะคะแต่ว่าเวลากลั้วนี่คือน้ำนี่เราก็จะเริ่มไม่เริ่มร้อนแล้วนะ แล้วก็กลั้วลงไปนะคะแล้วกลั้วคอเสร็จแล้วก็ เอามะนาวมานั่งจิบตากแดด <laughs> แล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆนะคะ นี่คือการ ทำป้องกันตัวที่ น้อยคิดว่าที่สุดเท่าที่น้อยจะทำได้คือน้อยแกะรอยมาจากคน จีนเนี่ยที่เขาทำกันว่าทำไมเขาอยู่รอดในช่วงวิกฤตไวรัสแบบนี้และซึ่ง ประเทศที่น้อยอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยตอนนี้ตัวเลขนี่แบบจะเท่าอิตาลีแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็รัฐบาลขยายการเก็บกักตัวอีก1 เดือนเลยเพื่อนๆคิดดูสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่โชคดีที่น้อยอยู่ต่างจังหวัดไม่คนไม่แออัดมากบ้านก็มีบริเวณไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่วันนี้ก็มีแดดนะก็เลยมานั่งรับวิตามินดี <laughs> แล้วก็แดดก็ได้มานั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่เมืองไทยเป็นไงบ้างคะแล้วก็เพื่อนๆชาวยุโรปทุกท่านนะคะน้อยก็คิดว่าน้อยทำดีที่สุดทำเท่าที่เราทำได้แล้วก็ save ตัวเองดูแลตัวเอง สำคัญมากๆเลยแล้วก็ทำเท่าที่จะทำได้แล้วก็อาหารการกินการดูแลสุขภาพนะคะทุกอย่างเลยเพราะว่าที่นี่มันหนาวเนาะนี่ก็คือการทำตัว การเป็นแม่บ้านออกไปซื้อของต้องทำตัวยังไงนะคะเผื่อเพื่อนๆได้ไอเดียไปใช้แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดไม่ได้ได้เอาไอเดียน้อยไปใช้นะคะขอบคุณสำหรับรับฟังนะคะจิบน้ำ
Hum,
มะนาว
ouais, nous aussi, on est en télétravail. Si vous pouvez me donner. Ouais, d'accord.
แล้วก็อีกอย่างวิตามินซีนะคะสำคัญมากเลยน้อยจะกินวิตามินซี 1,000 กรัมตอนเช้า
Ah, c'est d'accord.
หลังอาหาร
Bon, bah, je vais lui envoyer un mail et puis
นะคะแล้วก็เพื่อสุขภาพตัวเอง ด้วยนะ
Bon, je vous remercie quand même.
สำหรับการที่น้อยปฏิบัติตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ได้รับ การ
Demain soir, peut-être, ouais. D'accord, ok, entendu.
แนะนำมา จาก ผู้รู้แล้วก็ดู คุณหมอหรือว่าดูใน YouTube อะไร
Bon, à ce moment-là, ouais, je l'appellerai demain matin.
เงี้ยค่ะ มันก็ไม่เสียหลายนะเราดูแลตัวเองไว้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วคลิปหน้าเผื่อมี อะไร
Ouais, je vais voir ça avec elle.
เอามาเล่า ให้กันฟังอีก
Je vous remercie.
นะ
Bonne journée.
ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย